i sunshine in the the s ease. วานหอมอร่อยชื่นใจชุ่มคอครับน้ำมัสดมิกซ์เลมอนครับสดสดจากไรครับวานหอมอร่อยชื่นใจครับน้ำมันสดม,สดอมอิกซ์เลมัน อร่อยทุกหยดสดทุกแก้วครับน้ำมอยสดมิกซ์เลมอนครับสดใหม่ครับขันสดสดกินกันสดสดครับอร่อยทุกหยดสดทุกแก้วน้ำมอยสดมิกซ์เลมอนอร่อยมากอร่อยเลือเก อร่อยต้องชิมครับต้องชิมน้ำม้อยสดมิกเลมอนครับหวานหอมอร่อยชื่นใจสดชื่นจริงๆน้ำมอยสดมิกเลมอนครับ กองทุน20บาทด้วยนำ้ำม้ำอยสดครับน้ำม้อยสดมิกซ์เลมอนร้อ,รอยอร่อยครับน้ำม้อยอสดมิกซ์เลมอนหอมชื่นใจอร่อยถึงใจครับน้ำม้อยสดมิกซ์เลมอนครับ สดสดใหม่ๆจากไร่ครับน้ำมันสดครับขันสดสดกินสดสดอร่อยทุกหยดทุกแก้วครับน้ำมอยสดมีคเลมอนอร่อยมากสดสดใหม่ Ari ๆหมัดสดใหม่จากไร่ครับขันสดสดกินสดสดอร่อยทุกหยดทุกแก้วครับน้ำมันสดครับ อยสดมิกซ์เลมอนอร่อยมากหวานหอมอร่อยเย็นชื่นใจครับน้ำม้อยสดมิกซ์เลมอนอร่อยมากขันสดสดกินสดสดครับอร่อยทุกหยดสดทุกแก้วน้ำม้อยสดมิกซ์เลมอนอร่อยมาก อร่อยเหลือกเกินสดสดใหม่ๆครับนำ้ำมั่ยสดมิกซ์เลมอนครับสดใหม่จากไร่อร่อยทุกหยดสดทุกแก้วครับน้ำมั่ยสดมิกซ์เลมอน หวานหอมอร่อยชื่นใจสดใหม่จากไร่ครับคันสด,สดสดกินสด,สดสดอร่อยทุกหยดสดทุกแก้วครับน้ำมอยสดมิกซ์เลมอนอร่อยมาก น้ำม้อยสดมิกเลมอนครับสดใหม่ๆครับคันกันสดๆกินกันสดๆอร่อยทุกหยดสดทุกแก้วครับน้ำม้อยสดมิกเลมอนแก้ว35มสิาครับน้ำม้อยสดมิกเลมอนสแก้วมน้ำม้อยสดมิกเลมอนครับวานหอมอร่อยชื่นใจสดชื่นจริงๆครับ สดสดครับสดใหม่จากไรลครับขันสดสดครับกินกันสดสดอร่อยทุกหยดสดทุกแก้วครับน้ำว่านสดมิกซ์เลมอน น้ำมอยสดมิกเลมอนครับอร่อยมากน้ำมอยสดครับน้ำมอยสดมิกเลมอนอร่ร้อยอร่อยครับ Memoirs of Kansas, Kinsas, the streets of the breeze, sunshine state with trees, trees, swaying with the ocean in view. This is the place where I always feel brand new. Sipping on a smoothie chilling by the shore, got my shades on, feeling like I can't be ignored. Sun kissed kissing, feeling so alive in the soft wrap thing. I strive to drive, whiz crashing on the sand. I'm so a right idea on the low. Grab me, Dini Dio. With the top down low. Views of blast loud, feeling the flow. Neon lights flicker in the night's breaks, Lost in the moment. In this rhythmic chase. Catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, the stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook.